เอาละกลับมาต่อเหมือนเดิม ภาพเขียนของเผ่าพันธุ์โบราณ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อันนี้เป็นข้อมูลนะครับผม ผมคงไม่อ่านอะดูดิ โคตรจะยาว เออคำสังหารชุ่มเลือดจดหมายพร้อมกับ Yenefer จดหมายของ Yenefer เอ้ย อยากรู้ ขอโทษด้วยที่มีเวลาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เวลานั้นแสนสั้น ข้ามีบางอย่างที่สำคัญมากจะบอกเจ้า อ่าฮะ ข้ายังชั่งใจจะต้องสู่เส้นทางของ วิซิมาโอเค จากเพื่อนสุดที่รัก <laughs> กลายเป็นเพื่อนแล้วโถ่เอ้ยสายรักของข้า ข้ารู้สึกว่าไม่เคยเจอกันที่ก่อนถึงวิซิมาสหายของเจ้าใช้คำว่าสหายว่ะ โอเค สหายก็สหาย เดี๋ยวค่อยเป็นเมียทีหลังนะครับผม เราเลือกเธออยู่แล้วอ่ะไม่ต้องห่วง เราไม่เลือกใครหรอก จริง ๆ นะ <laughs> เก็บได้เหรอมันจะเป็นเกิดอะไรขึ้นกับเทมาเรีย เฮ้ย นี่อยากรู้อยากรู้เทมาเรียดินแดนที่ครั้งหนึ่งเคยมีน้ำนมและน้ำพืชน้ำน้ำพืช <laughs> น้ำผึ้งไหลริน นางทำอะไรผิดต่อเหล่าทวยเทพที่ปฏิบัติต่อนางอย่างโหดร้ายเช่นนี้ ไข่มุกแห่งทิศเหนือสำหรับบางคนและระยะความมันเป็นอาหาร อ่านิเฟกาดอ่าแก่ประชาชนนิเฟลนิฟกาด สำหรับคนอื่น ประเทศที่ทนต่อสงครามสองครั้งกับจักรวรรดิที่นี่มีการต่อสู้ที่นองเลือดเทมาเรียเป็นการทำให้เลวร้ายนะครับโอ้เขาได้เกิดขึ้นประชาชนโอเคก็ฆ่าสังหารชาวเทมาเรียไปให้หมด นั่นแหละ อืม นี่ไง เหมือนว่าจะมีคนลอบสังหารกษัตริย์ฟอร์เทสเสียชีวิตด้วย จากนั้นพรหมลิขิตก็หันหน้าใบหน้าที่ไม่แน่นอนไปจากเทมาเรีย ฟอร์เทสถูกฆาตกรรม อ่า ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไม่มีผู้สืบทอดนะครับ จริงๆจริงๆมันมีคนหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นผู้หญิงนะครับ และได้ไม่ช้าคือทั้งหมดก็ตกอยู่กับนาง ฉีกนางเป็นชิ้นๆเหมือนซากศพ นางไม่มีพันธมิตรอีกแล้ว ไม่มีใครจำได้ครั้งหนึ่งเคยเป็น เราเคยเป็นเกาะที่เขา ตอนนี้ไม่มีเทมาเรียที่เป็นอิสระต่อไปดวงอาทิตย์ดำมืดปรากฏขึ้นก็คือนิฟการ์ด โอเค ประมาณนี้ผมเพราะว่าราชาถูกสังหารนะครับผมโดยไอตัวอะไรว่าจำชื่อแม่งไม่ได้ มันเป็นที่มันเป็นจากอะไรว่าสำนักอสรพิษอ่ะเออนั่นแหละ มีอะไรให้ดูอีกไหมวะ อันนี้ดับไฟมันจะดับสำชี่อะไร โอเค โอเคซีราฟิโอเนเอเรนเอเรนเกิดในปีป้าป้าเป็นทายาทแห่งกษัตริย์ของซินทราใช่ เจ้าหญิงแห่งบัลเกอร์บัลเกอร์และดัชเชสแห่งซอเดนอะไรวะเนี่ยซอเดนใช่ไหมซอเดน อ๋อใช่คือชื่อว่านางพราเวต้าใช่ใช่เป็นเอ่อพราเวต้ากับดูนี่มีลูกกันก็คือซีริล่านะครับผม ซึ่งระหว่างนั้นก็คือเอเมียพยายามที่จะพาครอบครัวกลับมาที่ นิฟการ์ดใช่ใช่แต่ว่าระหว่างนั้นก็คือ เกิดหลายอย่างขึ้นครับผมใช่อยากรู้ก็ไปที่ช่องแฟนฟิกชั่น โอเคมีอะไรให้เราเก็บอีกไหมหนอ โอเคมีตรงนี้อีกหนึ่งอันนะครับ ดาบดาบสำหรับแม่มดคงไม่จำเป็นอันนี้อะไรไข่มุกแดนเหนือโนวิกราดช่างแม่งแล้วกัน รู้สึกว่าไม่น่าจะมีอะไรไปไปข้างนอกกันดีกว่า เราต้องรายงานให้ไอ้นี่ฟังใช่ไหม มีอะไรรับใช้เหรอนายท่าน
How might I serve the gentleman?
By returning my things.
เริ่มจากคืนสิ่งของมา มันเตรียมไว้แล้วเหรอ ฮะ
Citrus and cloves.
กลิ่นส้มและโคลเวอร์จะช่วยเก็บ
The fragrance will keep the gentleman's robes fresh
กลิ่นหอมและ ทำให้เสื้อคลุมของท่านเหมือนใหม่ไปได้ยาวนานขึ้น
somewhat longer.
Hmm. Thanks bunches.
เออขอบคุณ
The Emperor is not known for his patience.
องค์ จักรพรรดิไม่สันทัดในเรื่องความอดทน
He wants his daughter back safe and sound, as soon as possible.
เท่าไหร่นะ พระองค์ ต้องการให้พระราช ธิดากลับมาอย่างปลอดภัย
Yeah,
เออ ได้ยินมา แล้ว
mentioned something of the sort.
แล้วก็ลาก่อน
So long.
จริงๆไหมไอ้ส่วนตรงเนี้ยแม่งเหมือนในภาคแรกแหละที่ไปเจอมันชื่อเฮียอะไรวะ <laughs> ที่เป็นพ่อมดอะจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วอะเพื่อนๆมันนานแล้วจริงๆเออแต่ว่าจริงๆถ้าจะเล่นเกมจริงๆอะนะเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดเรื่องพวกนี้ด้วยซ้ำภารกิจเพียบเลยแซดเออจะว่าว่าจะไปนอกรอบก็ลืมโอ้เยี่ยมจริงอะไรภารกิจเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะนี่ภารกิจหลักโอเคเลเวลที่แนะนำคือเลเวลห้าก็เพิ่งเลเวลสามกด Y เป็นแผนที่โลกอ่าฮะเราต้องไปที่เวเลนเหรอหากต้องการไปหากต้องการเปิดแผนที่เออรู้อยู่แล้วไงไปยังไงเปิดแล้วไงอะ
Geralt and Yenefer were reunited.
Geralt and Yennefer kill something อ๋อ
Something even more important happened in Vizima.
เฮ้ยกด warp ก็มีแบบอันนี้ หรอวะ
Geralt learned that Cirilla
อันนี้คือ warp มาเลยเหรอเวเลนทางเหนือของเทเมเรียห้าวันต่อมาอ๋อนึกว่าต้องควบม้ามาเฮ้ยผมว่าหรอกไม่หรอกมันน่าจะเป็นโซนๆเป็นพื้นที่ไป <coughs> Open World แบบไม่ได้ Open World ขนาดนั้นใช่ไหมแต่ก็โอเคอย่างนี้ผมก็ชอบไม่ติดเท่าไหร่อ่ะอันนี้ติดแล้วอันนี้ติดแล้วมึงแขวนอะไรกันเนี่ยเออแต่ที่เรเดเนียน่าจะมีแขวนแม่มดเพียบเลยมั้งเออผู้นักเวทแขวนมันทิ้งก่อนเชื่อที่ต้นไม้มันไม่ได้ไว้แขวนศพนะไอ้ห่าโอ้ยตายเถอะน่าสลดใจชิบหายเฮ้ยแย่จริง <coughs> มีหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นบราวิเคนหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ขอบคุณที่ซื้อ Expression Heart of Stone เออขอบคุณครับ
Move it!
ไปขณะที่เล่น Heart of Stone ผมว่าเราจะต้องสู่ Blood and Wine โอเคขอบคุณครับจริงๆนี่เราน่าจะไปเล่นภาคเก่าได้ด้วยเพราะเราซื้อแพ็คมาแบบรวมนะครับผมกด R เพื่อติดตามภารกิจสุนัขจรจัด What the fuck มาดิ
Everything's all right.
มาดิโอ้ยทำไมกูโดนล่ะนี่กูม้าแม่งกลัวแล้วไอ้เหี้ยลงดีกว่ามาดิมาดิเดี๋ยวทรายกูอยู่ไหนโอเคมาดิมาอ้าวเหี้ยมาดิเผาแม่งหมดอ่ะโอ้ยอืมนี่ไงเพลงไม่จบแปลว่าอ้าวเพลงจบแล้วเออเราก็นึกว่าเพลงยังไม่จบนะฮะเก็บเนื้อมาเผื่อเอาไปย่างแดกได้จริงโอเคเก็บแม่งทั้งหมดอะแต่ในนี้มีไหมไม่มีนะ โอเคมาถึงอย่างสวัสดิภาพถ้าไม่ไปหาเรื่องไอ้พวกนั้น ก็สวัสดิภาพจริงๆอะแหละไม่ไม่เถียง พ่อนั่นคนแปลกหน้าดูเขาสิอยู่ตรงนั้นกลัวอะไรสัตว์หุบปากมึงเนี่ยโอเคถึง quest ละ เฮ้ย ไหนดูสิต้องไปไหนต่อแต่ quest ไม่อยู่ตรงนี้นะ อันนี้คืออะไรอ๋อป้ายกระดาน quest ใช่ไหมมันคือป้าย quest เดี๋ยวค่อยมารับเดี๋ยวค่อยมารับเดี๋ยวค่อยมารับ <coughs> เดี๋ยวค่อยนอกรอบ ทีหลังไม่ใช่ตอนนี้เข้าไป หวัดดี เจ้าของโรงเตี๊ยมใช่ไหมต้องคุยกับเจ้าของโรงเตี๊ยมแหละ
Looking for a man.
กำลังหาคนที่ชื่อ ว่าเฮนริก
Goes by Henrik.
What you want with him?
ไม่ต้องการอะไรจาก เขาหรอ
Wanna talk to him.
ก็แค่อยาก คุยเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
What about?
Give me a bottle of something strong.
เอา แรงๆมาดื่มหน่อยสิ โอ้โห Witcher แค่นี้เองเหรอ โอ้ยเจ็บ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  เฮ้ยลุกออกหมดเลยว่ะ ทำไมวะมีเรื่องเหรอเชียร์เบงปกติมีเรื่องในบาร์บ่อยใช่ ไหม
You gotta go.
เจ้าต้อง ไป
I'll open the back way for you.
ข้าจะเปิดประตูหลังให้เจ้าออกไปซะ ข้ายังดื่มไม่เสร็จเลย
Haven't finished my drink yet.
<coughs> อยากตายใช่ไหมสัตว์
Innkeep,
เฮ้ยลุง
vodka.
วอดก้าแก้ว ไอ้พวกนี้มัน
Who's this?
วันนี้ใครวะ
Brave warrior, looks like.
นักรบที่กล้า หาญละมั้ง
Got two swords, see?
มีดาบสองเล่มซะด้วยเห็นไหม
Oi,
ฮะไอ หัวเทา
grey boy.
ไอ้จะพกดาบสอง
What's the point of having two swords?
เล่มไปทำไมวะ
Wonder if he keeps an extra prick in his trousers too.
<coughs> ข้าสงสัยว่ามันจะมีอีก เล่มไว้ในกางเกงด้วยหรือเปล่า
You fucking deaf?
หูหนวกเหรอ
Gonna say who you are?
จะบอกหรือไม่บอกวะเป็น ใคร
Or do I need to loosen your tongue with me knife?
หรือว่าต้องใช้มีดฮะ เอ้ยกูไปไหนก็มีแต่เรื่อง สนใจมาดื่มด้วยกันไหมขี้เกียจมีเรื่องอ่ะ
How about I buy everybody around?
แล้วถ้าข้าจะเลี้ยงเจ้าก็
Why would you?
ก็จะทำไป ทำไมก็แค่มีเงิน
Got the coin for it.
เหลือ
Simple as that.
ง่ายๆแบบนั้นแหละ
I don't drink with strangers.
ข้าไม่ดื่มคนแปลกหน้าวะ
We share a round, it won't be strangers anymore.
ถ้าเราดื่มด้วยกันก็ไม่ใช่คนแปลกหน้าใช่ไหม
Then we go our separate ways.
แล้ว จากนั้นก็ทางใครทางมัน
And which way might yours be?
แล้วจะไปทางไหนล่ะฮะ มุ่งหน้าไปโนวิกราด
On my way to Novigrad.
ก็จะไปโนวิกราด
City of whores and whoremongers.
เมืองไอ้พวกโสเพณีและพวกนอกรีดเหรอ โอเคไหม ดื่ม
To your health
เพื่อสุขภาพของ เจ้า
and mine.
และข้า คือถ้าไม่เป่ากล่าวเป็น
Bottoms up.
หมดแก้วเออ ค่อยดีขึ้นหน่อย <laughs> เชี่ยไม่ขี้เกียจสู้เว้ย
If you want to rest, come with me.
ก็ ถ้าท่านอยากจะพักผ่อน ก็ตามข้ามามีม้านั่งอยู่
Got a bench you can use.
อืมเป็นไงเป็นไงเป็นไงทักษะ การเจรจาบอกเลยว่าเต็มสิบ
Step in the hut, and there's the bumpkin with what looks like his son.
ไงเต็มสิบแล้วผมขย่องไปที่กระท่อมและไอเด็กบ้านนอกนั่นก็ไม่ว่าจะเป็นลูกชาย
I see
เฮเซ่
disguised his
อาจจะปลอมเป็นลูกสาวเขาแล้ว
Whoresons always manage to hide their lasses.
โอ้เป็ดได้ ซ่อนบ่อย
Thought he'd outsmart
คิดว่าเขาเสียสิ่งข้าแล้วเสียเชิงข้าแล้วไอ้สวัสดิ์
Mean he hadn't.
หมายความว่าไงวะข้า จะสั่งขี้มูกใส่แม่ง
Ploughed the snot out of that little shit.
ให้หมด จะผู้หญิงเด็กหรือว่าอะไรก็ช่างแม่ง
He was.
ฮ่าฮ่าตะแกงั่ง
Was surprised the old coot
คนตกใจแน่เลย วะ
he wet himself.
เขาเดาว่าฉี่ราดแน่ๆมันคุยเรื่องเหี้ยอะไรวะไม่เข้าใจ โอเค แต่ว่ามานั่งตรงนี้ นั่นใครวะ เจ้าของโรงเตี๊ยม
Thanks for not starting a row with those swine.
ขอบคุณที่ไม่ไปก่อเรื่องนะ
I don't generally poke my nose in other people's business.
บอกแล้ว ปกติก็ไม่ค่อยยุ่งกับ ใครอยู่แล้วนะ
Looking to stay the night?
ท่านจะค้างคืนไหม
No.
ไม่อะ
Huh.
เอ่อแค่กำลังตามหาคนที่ชื่อเฮนริก
I'm looking for Hendrik.
เจ้านั่นอาศัยอยู่ที่ฮาร์
Man lives in Heatherton.
ทรอน
Don't know where that is.
ไม่รู้ที่ไหน ฝั่งตรงข้ามของเนินเขา
Other side of the hill. Looked that way this morning, saw a strange glow.
เมื่อเช้ามองไปที่นั่นเห็นแสงแปลกๆสว่างมา
Imperials on the raid, perhaps.
อาจจะเป็นพวกกองกำลังจักรวรรดิ
But who knows?
แต่ใครจะไปรู้ล่ะ แล้วเจ้ารู้อะไรเกี่ยวกับเฮนริกบ้าง
Anything else you can tell me about Hendrik?
อืมต้องสืบต้องสืบ
Odd fellow.
เอ่อ เป็นคนแปลกมาจากไหนก็
Arrived from who knows where and for no apparent reason.
ไม่รู้ไม่มีที่มาที่ ไป ก็แค่อยู่กินกับแม่ม่ายคนหนึ่ง
Shacked up with a widow whose husband was stabbed for a scrap of bread.
ที่สามีเขาถูกแทงตายเพราะแย่ง ขนมปังกัน
Baron's men don't like strangers.
คนของบารอนคงไม่ชอบที่นี่ ใช
Aye,
่
he stays out of their way.
เขาก็เลยหยุดหลบอยู่ห่างๆ
Always seems to know when they're coming.
มันรู้ตลอดว่าพวกนั้นจะมาเมื่อไหร่
Always manages to disappear.
แล้วก็ หนีได้ตลอด
Thanks, Inky.
<coughs> ขอบใจ บอกแล้วผมคำพูดดีๆนะเก่งเมื่อไม่เป็นเมื่อแบบเมื่อมันไม่รู้ว่าเราเป็น Witcher ก็จะไม่อคตินะฮะมีอะไรให้กูปล้นไหมไม่มีเหรอไม่มีจริงดิไม่มีเหรอโอ้เจ้าของร้านมึงจนจังวะไม่มีของให้ปล้นเลยเดี๋ยวป้าป้าป้าไปดีกว่ามีของอะไรให้ปล้นไหมครับถ้ากูปล้นจะเป็นยังไงอะครับเอาบีทมาเอานี่มากูไม่ได้โดนหาเรื่องใช่ไหมโอเคอันนี้คืออะไรอะจุดไฟได้ด้วยเอ๊ะจุดไปทำไมวะเฮ้ยอะไรมันนี่คืออะไรอ่ะอ่านดิหายตัวไปแอนนาสเตรนเจอร์ภรรยาของบรัดดี้บารอนคาดคาดว่าถูกลักพาตัวมีระวังให้อย่างงามสำหรับคนที่หานางเจอหรือพาตัวนางมาเฮ้ยน่าสนใจนะฮะเฮ้ยรู้สึกเหมือนเล่น Red Dead เลยอะแต่เป็น Red Dead ในเวอร์ชันที่เก่าขึ้นกว่าเยอะเลยเฮ้ยรู้สึกชอบมากเฮ้ยผมเล่น Red Dead เอ้ยเออใช่ Red Dead อะถูกละโอเคไม่น่าจะมีของอะไรให้เราแล้วนะครับอันนั้นคือคนแหละโอเคไม่มีของอะไรละโรชไปกันดีกว่าไปไปหาไอเฮนริกกันดีกว่ามีช่างตีเหล็กด้วยแต่ช่างแม่งก่อนแล้วกันถอยถอยถอยกดเกียร์เกียร์ R ครับเกียร์ D D D เกียร์ D ครับผมถอยกดเกียร์ P ครับเดินหน้า P คือ park ไอสัตว์ไม่ใช่เดินหน้าโทษโทษโทษโอเคไปไปหาเฮนริกกันอยู่หลังเขาสินะเยี่ยมจริงนี่คือแม่งข้ามหมู่บ้านเลยนี่หว่าเออใช่แม่งข้ามหมู่บ้านเลยตอนเนี้ยจริงมันก็มีพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะโอเค
Air's strange,
อากาศ แปลกๆมันอยู่ในห้อง
like dropping into a deep cellar on a hot day.
ใต้ดินเลยวะเฮ้ย
The mist.
เอาอะไรวะ อ้าวเจออะไรกันอยู่อะไม่รู้อะไฟไปก่อนเลยแล้วกันเอาเชี่ยจะไปต่อยเอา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 แล้วมึงฟันซะอืมเป็นดาบแบบต้องเป็นดาบเหล็กดาบเงินมันเอาไว้ฟันพวกไอ้พวกพวกไอ้พวกพวกเหนือธรรมชาติโอเคเรียบร้อยเก็บของไม่ได้เหรอ
Be gone!
ไปซะอย่ามายุ่งกับข้าไม่ว่า
Leave me be, whoever you is.
เจ้าเป็นใครก็ตามไปให้พ้น
Get away!
อ้าวเหี้ยอะไรเนี่ยช่วยมึงแท้ๆ
Calm down.
ใจเย็นๆ
It's over.
มันจบแล้ว ใช้ทรายช่วยให้ใจเย็นนะครับผมเป็นเวทมนต์เฮ้อมันคือทรายสะกดจิตแหละ แต่มันทำให้ใจเย็นนะใช่
Aye,
มันจบแล้ว
it's over. All's past, never to be restored.
ทุกอย่างเป็น อดีตไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิม
I'll not forget that ever.
ข้า จะไม่มีทางลืม อันนี้คือเฮนริกเหรอ
Looking for a man named Hendrik,
กำลังตามหาคนที่ชื่อเฮน ริก
supposed to live in this village.
เฮนริกอยู่ ใช่เคยอยู่
Aye, he did.
แต่ไม่อยู่แล้ว
No longer.
พวกมันจับเขา
They nabbed him in that hut.
ในกระท่อม นั่น ถ้าท่านได้ยิน เสียงร้องนะ
If you'd have heard the cries,
ว่าคนเรากรีดร้องได้เสียงดังขนาด
if you'd have heard how a man can scream,
ไหนว่าเขาทรมานเพียงใด
how he can suffer.
เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นดิ อยากรู้
Tell me what happened here, step by step.
ขอ detail หน่อยดิ พวกมันจับตัวเขาไป
They took him. Took 'em all.
ทั้งหมดเลย จับใครไปวะ เอ้า ไม่เล่าเหรอ
The sun was waning, see,
พระอาทิตย์กำลังสิ้นแสง
and the dusk went crimson like blood.
ฟ้าแปร ฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงเหมือนเลือด
Thought to myself,
ข้าคิดในใจว่าแปลกๆ
strange, the tones,
เสียงอย่างกระ อึ่งอ่างร้อง
I cannot hear them.
ฮะ เปรียบเทียบเหี้ยอะไรมึงเนี่ย อ๋อ เล่าย้อนนะฮะ อ๋อ โอ้โหเหี้ยนี่แหละครับผมเสน่ห์ของ dark fantasy คือต้องมีคนตาย เรื่องปกตินะผมไม่ติดอะไรเท่าไหร่ อ๋อ น่าจะ น่าจะเป็นเฮนดริกกับแม่ไม้ของเขา <laughs> พูดเหมือนแบบแฮร์รี่พอตเตอร์กับศิลาสองล่า เดี๋ยวนะ เอ้ย อ๋อ โอ้ย Wild Hunt เหรอ เชี่ย กูนึกว่ากองกำลังจากบารอนไอ้ห่า เชี่ยแม่ง Wild Hunt โอ้โห ความเย็นจะเยือก โอ้ กูสู้ไม่ได้หรอกนะ ถ้าให้สู้กับ Wild Hunt อ่ะ โอ้ เอ้ย มันสู้ไม่ได้จริงๆจริงๆแม้ว่าจะแบบเป็น The Witcher ที่แข็งแกร่งสุด
I know not what happened there,
ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในความชั่วร้าย
save terror through and through.
ทุกซอก ทุกมุมเฮนดริกกรีดร้องและพวกเขาก็อ้อนวอนขอชีวิตแต่ก็ไม่สำเร็จ
Hendrik screamed. Then he begged.
เขาได้แต่ ร้องครวญคราง
By the end, he could do naught but moan.
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วทุกอย่างก็ถูกเผามอดไหม้หมดเหี้ยเอ้ยตายห่าแล้ว อันนี้ใครคือเฮนดริกไว้แต่ อ่า โอเค ไม่ใช่เฮนดริกละ เฮนดริกเนี่ยน่าจะยังไม่ตาย โอ้โห บางคนก็ถูกฆ่านะ บางคนก็ถูกจับ เชียหัวหน้าของเอลมันชื่ออะไรนะ อวารอน จำไม่ได้ เชี่ยเอ้ย ไอ้พวกนี้มันมองมนุษย์เป็นแค่สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งนะฮะ มันไม่ได้มองว่าเรามีสติปัญญาสักเท่าไหร่ เฮ้ย ความน่ากลัวมันอยู่ที่นี่ไม่นานแต่หมู่บ้านนี้กลับ
Weren't here long, the terrors. Yet the village froze like in the heart of winter.
ถูกแช่ แข็ง อย่างกับอยู่ท่ามกลาง หิมะ
You in that hut when they rode off?
เจ้าอยู่ในกระท่อมนั่นเหรอเปล่า
No, and I'll not set foot there.
แล้ว ข้าก็ไม่เข้าไปด้วยไม่มีทาง
Never.
งั้นลาก่อน
Farewell, and peace of mind to you.
ขอให้เจ้าสงบใจได้เร็วๆ
Mm. Mm.
อ้าว แล้วเราจะทำไงต่ออ่ะ หาตัวแทนที่ชื่อ ฮะ What ปล้นไม่ได้หรอ ก็อย่างว่าเอลแม่งเอาไปหมดแล้วมั้ง ก็จริง โอเค เดี๋ยวเราไปค้นบ้านใครสักคน ตรงนั้นคือบ้านใครวะ ก็ในบ้านในบ้านของเฮนริกน่าจะมีบันทึกอยู่มั้งเหี้ยใครตายวะเนี่ยไอ้สัตว์
Damn it.
ใครตายวะ โอ้สภาพ ทำไม ทำไมตอนนั้นมึงใหญ่กันทุกคนเลยวะ
Tortured him.
พวกมันทรมานเขา อ๋อ
Maybe they missed something.
ไม่แน่ มันอาจจะพลาดอะไรไป ควรค้นกางเกงของเขากล่อง ใช่ กางเกงของเขาน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ เออ
Need to check his pockets.
ตรวจสอบเอ้า จะเอากางเกง กระเป๋าอะไร
Trousers are stiff,
กางเกงแข็งเหมือน ตากไว้กลางหน้าหนาว
as if hung out to dry midwinter.
เขาอาจจะซ่อนบางอย่างไว้ในเสื้อ
Maybe hid something in his jerkin.
อืม ตัวเขาเย็น
Damn, he's cold as ice.
ไม่มีอะไรที่นี่
Nothing here.
เขาอาจจะซ่อนบางอย่างไว้ที่รองเท้า
Should check his boots.
ดูรองเท้าหน่อยดีกว่า
Blood.
เลือดแข็งตัวแล้วด้วยสิ
Congealed. Key hidden in his boot.
มีกุญแจซ่อนอยู่ในรองเท้าของเขา
Gotta fit a keyhole.
ต้องหาว่าเป็นกุญแจของอะไร
Somewhere nearby, hopefully.
น่าจะอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ใช่ ใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทำไมพรมมันมีอะไรด้วย อันนี้มีของให้เก็บเหรอ ขอบคุณครับ ตรวจสอบ เอาพรมออกไป แปลกนะที่พรมมันไม่โดนเผา
There's a draft.
มีกระแสลมผ่านมา
Gotta be a space under this rubble.
น่าจะมี ห้องอะไรอยู่ข้างล่างแน่ๆ
Guess I should do some cleaning.
คงต้องทำความสะอาดสักหน่อยแล้วสิ จริงๆมันน่าจะแปลว่าแบบ เอ่อ คงต้องเข้าไปเช็คสักหน่อยอะไรประมาณนั้นมากกว่า เพราะสภาพอย่างนี้มึงจะทำความสะอาดทำไมวะ จริงปะ เอ่อ กด A เปิด เอาเปิดสิ เอาไม่เปิดอะไรเฮีย ล็อกอยู่ ก็ ก็กุญแจก็ กุญแจก็ได้มาแล้วไม่ใช่เหรอ ก็ได้กุญแจมาแล้วนี่ เออ เปิดดิ เอ้า อะไรของมึงวะ แล้วก็ลงไปเลย ไม่กลัวกับดักอะไรทั้งนั้นแหละ เช็คแป๊บ โอเค มีประกาศจับ เหมือนไอ้นี่มันจะ เชอร์มาร่าเซนเจอร์ ลูกสาวของบรัดดี้บารอน เอ้า ตอนแรกบอกเมียไม่ใช่เหรอวะ เอ้ย หรือหายทั้งเมียทั้งลูกสาวเลยวะ ไอ้บารอนนี่มันยังไง อุ้ยเหี้ยกดผิด เฮ้ย มีประตูเปิด
Hmm. Interesting.
น่าสนใจ ทำไมผู้หญิงหายไปวะ ตัวเหี้ยอะไรมันงาบไปแดกแน่ๆเลย ผมว่านะ มี โอ้ มีเงินให้ ขอบคุณครับ แจ่มเลย แจ่มเลย อันนี้จุดไฟได้ จุดไว้ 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 ตอนนั้นมีของแน่นอน มา เปิดดูดิ อืม แจมแจมแจม
A ledger.
สมุดบัญชีรายจ่ายสำหรับข้าวกระสอบหนึ่ง
Payment for a sack of grain.
และ ก็ฐาน
Amount due for a charcoal shipment.
เฮนดริกแม่งปลอมตัวเป็นพ่อค้านี่เอง
Hendrik was masquerading as a merchant.
โอ้อย่างนี้นี่เอง อะไรวะ
Hmm, what's this?
ข้อความซ่อนระหว่างหน้าบัญชีเหรอ
Notes among the ledger entries.
ฉลาดนี่
Clever.
โอ้เฮนดริกตายแล้วแต่ว่าข้อมูลยังอยู่แจ่มเลย
Interesting headings.
หัวข้อมันน่าสนใจไง การตาย เอ้ย การหายตัวไปและเป็นที่ต้องการ อันนี้
Missing and wanted.
การหายตัวไปและเป็นที่ต้องการ เป้า หมาย
Subject appeared in Skellige,
ปรากฏตัวสเกลเกิด แล้วก็ถูกพบเห็นที่โนวิกราดด้วย
also sighted in Novigrad. Appearance unchanged.
รูปลักษณ์ไม่เปลี่ยนไป ผมสีเทา
Ashen hair, scar on her face.
รอยแผลเป็นบนหน้า
Avoids contact with others.
หลบเลี่ยง การพบปะผู้คน หมูตอนขี้เมา
Drunken swine.
หมูตอนขี้เมา หรือที่เรียกว่าบา รอน
So-called Baron hosted subject at his castle,
อาศัย อยู่ในปราสาทของเขา แต่ในความเห็น ของข้ามันเป็นเพียงป้อมปราการธรรมดาธรรมดาเท่านั้น
or should I say, illegally appropriated fort. Reason unknown.
เหตุผลยังไม่แน่ชัด
Talk to Baron at Crow's Perch.
ต้องไปคุยกับบารอนที่คราวเพิร์ช ปะทะกับแม่มด ปะทะกับแม่มด
Clashed with a witch.
เป้าหมายไปโผล่ ในบึงหนองน้ำแล้วเจอกับ
Subject landed in swamp,
แม่มด
encountered a witch. Conflict ensued.
เกิดการต่อสู้ แต่ยังไม่ทราบสาเหตุ
Cause unknown. Find the witch.
ตามหาแม่มด
Talk to the peasantry.
ต้องไปคุยกับชาวไร่ที่ หมู่บ้าน
Village of Midcops.
มีโอครอป คำเตือน คำเตือน
Caution advised.
ข้ากำลังถูก จับตามอง
I'm being observed.
ไม่รู้ว่าจากใคร และทำไมเป็นสัญญาสัญญาที่ไม่ค่อยดี
Don't know by whom or why. Unsettling signs. Dog ran off.
หมาวิ่งหนีไป น้ำในถัง
Water in bucket froze solid.
แข็งเป็นหิน
Strange glow observed in the sky.
แสงสี แปลกๆปรากฏฟ้า นี่คือราง
Ill omen, peasants say.
ร้ายของชาวนาบอกมาแบบนั้น ทั้งหมดน่าจะมีแค่นี้ใช่ไหม พวก มันรู้ว่าเฮนริกกำลังตามหาซีรีอยู่
Somehow they learned Hendrik was looking for Ciri. Thus the torture.
ด้วยวิธีการใดสักอย่างหนึ่งสินะ
I'm too late.
เข้ามาช้าไป
My only leads, the Baron and some witch.
ตอนนี้เหลือแค่เบาะแสแค่เจ้าบารอน แล้วก็แม่มด
Damn.
ให้ตายเถอะ ไปที่ปราสาทของบารอนนะฮะ โอ้ my god แจมสุดๆ แต่เดี๋ยว quest นี่เราไปทำคลิปแยกกันดีกว่า ผมอยู่ๆก็คิดได้ว่าเออทำคลิปแยกก็ได้อะเนี่ยไหนๆเราก็ซื้อเกม Witcher มาแล้วไง มาทำคลิปกันเลย เออโอเค โรช ไปที่อื่นกันดีกว่า ที่นี่ไม่มีของให้ปล้นหรอก โดนเอลแม่งเผาหมดแล้ว เอลในโลกนี้แม่ง หมายถึงในโลกในโลก Witcher นะเหี้ยแม่งโคตรโคตรโคตรน่าสงสาร เออ แต่เอลที่อยู่อีกมิติหนึ่งอะเชี่ยแม่งโคตรน่ากลัว โอเค กระโดดไป กระโดดไปสิ ชึบ เอากระโดดไปสิ ก็ปล่อยให้แม่งสงบจิตสงบใจไปนะครับผม ส่วนเราไปหาบารอนกันดีกว่า เดี๋ยวมันให้ quest กูแน่ๆ ตามหาลูกสาวอ่ะ น่าจะใช่ละมั้ง เออ อะไรที่มันโผล่ใน quest เป็น quest หลักเงี้ยผมก็จะปล่อยปล่อยไปแล้วกัน เพราะ quest ที่น่าสนใจแบบ quest รองอะไรพวกนี้น่าจะมีอยู่ เอ้ยมันก็เออมันแม่งก็เหมือนป้อมปราการตรงไหนไวะไอ้สัตว์ เหมือนค่ายทหารมากกว่าป้อมปราการอีกนะ มันไม่เหมือนปราสาทอ่ะ อ้าวให้กูเข้างี้เลยเหรอ
Go, go.
บัดดี้บารอน ไปกันดีกว่า ย่อๆไปนะไม่ได้รีบอะไรเท่าไหร่ โอ้ มีคนอยู่ในที่นี่ด้วยฮะเฮ้อต้องไปที่ไหนวะ โอ้ my god เป็นชุมชน ไม่สามีข้าออกไปเหรอ ไม่รู้อะ
This be the witchman.
โอเค เราเข้าไปทางนี้ก็ได้ เหมือนเอาพวกคนมาเป็นเกาะกำบังเลยนะพวกมึงเนี่ย อ๋อนี่จะเป็นปราสาทของบารอน ประตูแม่งปิดไว้ แม่งตามหาเมียกับตามหาลูกชิบหายเลย เฮ้ยอย่าเฮ้อโคตรเท่ เมียมึงหายแหละ มีลูกมึงก็หายด้วย เฮ้ยหยุด แม่งน่าเอาเงินฟาดหน้าเหมือนในซีรีส์จริงๆ อะไร ว่าไงครับ
Baron home.
บารอนอยู่ไหม
Depends who's asking.
ขึ้นอยู่ก็ใครถาม
A Witcher.
Witcher เนี่ย
Want to talk to him.
อยากคุยกับเขาสักหน่อยแน่ละ ส่วนข้าอยากมี
And I want to plough the lovely Queen Cerule.
อะไรกับราชินี อะไรนะ
Seen this man
เคยเห็นเจ้านี่มาก่อนไหม
in at the crossroads.
ที่โรงเตี๊ยมในครอสโรด
You bought us around.
เจ้านี่เลี้ยงเหล้าเราไง
As I recall,
ข้านึกว่าจะไปที่ อื่นแล้วซะอีกอ๋อ
you were to go your separate way.
โอ้ยเราเจอกัน ก็ใช่ ก็ถึงมาที่นี่ไง
It led me here.
มันพาข้ามาที่นี่ข้าต้องคุยกับบารอน
Gotta talk to the Baron.
Oh, aye.
งั้นเหรอ
What about?
เรื่องอะไรล่ะ
Something important.
เรื่องสำคัญ
His ears only.
เข้าใจปะ
Fine.
ได้ ลอริน
Let him in. If he makes any trouble,
ให้เขาเข้าไป ถ้ามันก่อเรื่อง
well,
พวกเราก็เยอะกว่าอยู่ดี
we outnumber him.
ครับพี่
Open the gate.
เปิดประตู
Sergeants.
จ้า
Ardle.
อาโร่ มี Witcher มาหานายท่าน
Witcher, to see the Baron. Don't want no disturbances.
อย่าไปก่อเรื่องล่ะเข้าใจ
That clear?
What do you think?
เรื่องของมึงแล้วกัน หน้าตา Vesemir เลยสัตว์โมเดลคล้ายๆกันแหละ เออ เก็บป่ะป่ะตามหาบารอนนะไม่มีกระดานรับ งานด้วยเหรอแจ่ม
Guard called you a sergeant. You a Temerian soldier?
เก เรา
Not your concern.
ไม่ใช่ธุระของเจ้าสหาย
Deserter.
นี่ทหารเหรอ กองทัพเซอร์มาเรียไม่อยู่แล้ว
So what are you all doing here?
งั้นมา ทำอะไรที่นี่วะ
Had a choice
มีทางเลือกเหรอ
black
หลังจากที่บนเกาะดำนั่นทำกับเรา
trashed Let it lie and try to lead normal lives.
ปล่อยให้มันเป็นแบบ นั้นแหละ แล้วก็พยายามนำไปสู่ชีวิตที่ดี ขึ้น
Continue to resist, join the guerrillas and fight for our beloved Temeria till death do us part.
ใช้หินบดพิเศษเพื่อเพิ่มอาวุธ เพื่อเพิ่มอาวุธของคุณชั่วเพื่อ เฮียวะ การกระทำ เช่นนี้จะโบนัสความเสียหาย อ๋อ
So the bloody Baron really
ใช่เหรอ ไอเทมของท่านได้รับการเสริมแกร่งแล้ว แค่นี้เหรอ โอเคขอบคุณครับ
We chose the former.
And the Baron your commander?
แล้วบารอนเป็นผู้บัญชาการเหรอ ใช่ เป็นผู้บัญชาการแหละ
Yeah, Commander.
ก็น่าจะใช่แหละมั้ง
Nothing here for you.
โอเค
Tell you, I'll tell you where the loot's at.
เช็คแป๊บ มีของอะไรไหม เดี๋ยวกูก็จะไปรูดขากลับ ไม่มีเลยวะโถ่เอ้ย แย่จัง เราสามารถชาร์ปอาวุธได้นะครับ ไม่สามารถทำตอนนี้ แย่จัง เออโอ้นี่ เอ้า กูก็นึกว่านี่บ้านบารอนไอชิบหาย หรือบารอนแม่งอยู่ในสวนวะ เออ น่าอยู่ในสวนแหละ ผู้ดีแม่งชอบอยู่เธอเนี่ย ที่วิซีมา ตอนนี้มีงานเต้นรำด้วย เคยไปเข้าร่วมไม่กี่ครั้งกับข้า พ่อเราเต้นกันยังไงนะ แล้วก็หมุนตัวล่ะ <laughs> อู้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามว้า
Enough. I don't care how you do it,
พอกันที ข้าไม่สนว่าจะทำยังไง
but the deliveries must be weekly.
แต่ถ้าเราส่ง ของมาทุกๆอาทิตย์
Won't you stay for tea?
จะไม่อยู่เดือนช้าสักหน่อยหรือไง
No.
ไม่ และอีกอย่าง
Besides, you've another guest.
ท่านก็มีแขกมาด้วย ไอ้เหี้ยอ้วนเตอขนาดนี้มึงโกงกินไปเท่าไหร่ เย้ย
Look at that.
ดูสิไม่คิดว่าจะอยู่ดื่มชาด้วยกันด้วยซ้ำแล้วมีหน้ามาบอ
Didn't even stay for tea. In spite of all that blabbering about how cultured the nation is.
กว่า เมืองตัวเองมีวัฒนธรรม มันก็เป็นแค่เจ้าคนพูดมากกันแหละ ข่าวลือไม่ค่อยมีความจริงโดยเฉพาะอย่างพวกยิ่งพวกคนจร
Rumors rarely find confirmation in reality, especially the ones about foreigners.
ฮะก็จริงของเจ้า
Right you are. I
I'm...
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นใคร
know who you are.
และก็รู้ด้วยว่ามา
Believe I also know why you've come.
ทำไม มึงมีเมียสวย ไงวะ
We'll talk inside.
ไว้ไปคุยกันข้างในแล้วกัน แต่บอกไอ้พวกเจ้าเมืองอะไรพวกนี้มันก็คุยกับ Witcher ดีนะ เออ มีแค่ไอ้พวกคนที่อยู่ในบาร์แหละไอ้สัตว์เล่าแล้วพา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 นไหนหา
Make yourself at home.
ทำตัวตามสบาย โอเคครับ ได้ครับ
Now where'd I put the bloody vodka?
เอาละ ข้าเอาเหล้าวอดก้าไปไว้ที่ไหนนะ
Ah, there it is.
อ่ะ อยู่นี่เอง
A snifter.
เอาสักหน่อยไหมเพื่อน ก็ได้อะตามตามมันไป
Why not?
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
Ha!
ฮะเจ้านี่มัน
A man after me own heart.
ถูกใจข้ามาก ไอ้ฟรอเทสก็ตายแล้ว
With Foltest dead and Natalis' whereabouts unknown.
ส่วน นาทาลิสหายไปไหนก็ไม่รู้ให้ตายสิแล้วใครในกองทัพเทมเรียจะดื่มด้วยล่ะเนี่ย
Bloody hell, who's a loyal Temerian to drink to these days?
ปกติเจ้าดื่มคนเดียวเหรอ
Himself and his company?
Good enough.
ก็ยังดีอะนะ โอเคเนี่ยทำตามมันไปครับผมเป็นวัฒนธรรมช่วย เข้า ให้สังคมได้ดีขึ้นมาคุยเรื่องงานกัน
To the matter at hand. I'm Philip Strenger.
ข้าคือฟิลิปสเตงเจอร์
Though the blobtits round here call me the Bloody Baron.
แต่คนแถวนี้ เรียกข้าว่า The Bloody Baron
Geralt of Rivia.
Geralt แห่งริเวีย ผู้คนเรียกว่าจอห์นเชือดแห่งบราวิแคท
Blobtits call me the Butcher of Blaviken.
I said already,
ข้าบอกเจ้า แล้วว่าข้ารู้จักเจ้า
I know who you are.
ความจริงข้าจะบอ
Truth be told, it's the only reason we're talking.
กว่านี่เหตุผลที่เรามาคุยกัน เมียกู หายเจ้า
How do you like it here in Velen?
ชอบ ที่นี่ในเวเรนไหม เข้าประเด็นเถอะรีบๆ ข้าไม่ได้มาพูดเกี่ยวกับธรรมชาติบ้านเมืองนะ
Didn't come here to talk about the scenery.
You're wrong to avoid the topic.
เจ้าเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้
You've just arrived, plain to see.
ข้าเพิ่งมาถึง หมู่บ้าน ที่ดูธรรมดาและมีหนอง น้ำกับบึง
And the local swamps and bogs,
และพวกชาวบ้านก็คุยกันแต่เรื่องที่น่าสนใจ
they're interesting to say the least.
อ่ะ quest อะไรอีกมา เอา quest มาให้กูมา
Someone loses their way round here, it becomes damn hard to find.
ถ้ามีใคร สูญเสียเส้น ทางหรือตัวตนของเขา มาแห่งนี้ มันยากมากที่จะหาให้เจอ
What are you getting at?
พูดว่าอะไรวะ
Many have lost loved ones here.
มีหลาย คนสูญเสียคนรักไปในป่า
Some their wives,
ในที่แห่งนี้ บางคน กับภรรยาบางคนก็ลูกสาวมึงอะแหละ
others their daughters.
มึงอะเรื่องภรรยาทุกสาว
Get to the point already.
เข้าเรื่องซะ
Ciri,
ซีรี
that's why you've come, isn't it?
นั่นคือเหตุผลที่เจ้ามาที่นี่ใช่ไหม
So she was here.
แสดงว่านางเคยมาจริงๆนางปรากฏก่อนหน้านี้สักพักอ่อนล้าบาดเจ็บ
She showed up some time ago, exhausted, wounded, and stinking like a soaked hound after a hard hunt.
หิวโหย เปียกชุ่มไปด้วยทั้งตัว เหมือน หมาล่าเนื้อที่เพิ่งกลับมาจากการล่า ภายหลังข้ามารู้
Later, I learned she'd come from the swamp.
ว่านางพวกนี้มาจากบึง แปลว่า แล้วก็แปลว่ามันต้องเข้าใจผิดว่าซีรีเป็นแม่มดแน่ๆเลยเออนะครับผมโตดนานนิดหนึ่ง
Said some beasts from the woods attacked her before she could reach the village.
บอกว่าสัตว์ ร้ายในป่า โจมตีนาง ก่อนที่นางจะไปถึงหมู่บ้านอู้โตขึ้นเยอะนะเราอ่ะ โอ้โตขึ้นเยอะนะเราอ่ะน่ากินจริงๆโอ้โหลูกสาวฮะลูกสาวโอ้โหอย่าไปคิดอะไรสับปะรดชิบหายจริงๆผมก็ไม่ได้คิดหรอกเห็นเป็นลูกสาวจริงกันแหละตรงกลางตรงเป้าที่ตรงทุกคนเลยใช่ไหมถามจริงแม้กระทั่งผู้หญิงเราไม่รู้อะว่าซีรีอ้าวเล่นเป็นซีรีเมื่อคุณเล่นเป็นซีรีคุณจะไม่สามารถเข้าถึงไอเทมหรือใช้ทรายได้อ้าวเชี่ยแล้วกูใช้อะไรได้อะ